สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแต่ขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมเนาะตอนนี้เราอยู่ที่ EP 541 นะครับผม อยู่กับหุ้นbanpuแล้วก็ ivl เนี่ยเรา เริ่ม เก็บสถิติการ short sell นะครับผมนะ เป็น EP แรกนะครับพอดีมีเพื่อนขอเข้ามาก็จัดให้นะครับผม นะครับ ก็2ตัวbanpuแล้วก็ ivl เนาะเรามาเริ่มกันที่banpuกันก่อนนะครับ แต่อาทิตย์นี้ก็มีอีก2คลิปนะ EP ที่533แล้วก็ EP ที่539แล้วก็ EP ที่540นะครับผม เพื่อนๆก็สามารถไปตามกันได้นะครับยิ่งกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมต้องบอกว่าอย่าพลาดเลยนะครับอาทิตย์นี้นะ โอเค เรามาเริ่มกันที่banpuกันก่อนนะครับ EP ที่30แล้วนะครับ banpuนะครับผม คือกราฟเนี่ย มัน pattern มันจบ ไป สักพักแล้วนะครับผมก็คือเขาทำ small x wave แบบ triple zigzag x zigzag x triangle นะครับผม <laughs> แต่ว่า triangle มันเป็น descending triangle ที่จริงผมมองมันเป็น bullish มันก็ bullish ขึ้นไปแหละเนี่ยซูมเข้ามา ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแค่มันแบบไปแล้วแบบ sentiment มันไม่ได้นะครับมันเจอ short sell กระหน่ำลงมาอีกเนี่ย A B C D E จบขึ้น E นะมันก็เบรกขึ้นไปเบรกไปแต่มันไปชนอยู่ที่เส้น EMA 75 เส้นสีน้ำเงินเนี่ยมีระยะนะ แล้วก็ sentiment มันก็เสียแล้วก็โดนเทลงมา ก็มาจบอยู่ที่4บาท70 ตังค์นะครับผม sideway ออกข้างอีกหน่อย จนมากระทั่งอาทิตย์นี้นะครับผมนะ banpuก็ RSI ก็ยก low ทำ bullish divergence นะครับผมจบ pattern แล้วด้วย ก็ รอขึ้น1ย่อ2ไป3แหละ1 2แล้วไป3เนี่ย ขึ้น1เราก็มองว่าเขาน่าจะขึ้นมาแถวๆ5บาท96หรือไม่5บาท95หรือไม่ก็6บาท10ตังค์นะ ก่อนที่จะย่อลงมาแถวๆ5บาท50ตังค์ใหม่ นะครับ แล้วค่อยถ้าไม่หลุด นะเขาก็จะไปขึ้น3แล้วถึงตอนนั้นเส้น EMA 200เนี่ยน่าจะมา support นะครับbanpuเนี่ยก็จะอยู่ในสถานะกลับตัวทันทีนะครับ เรามาดูว่าเนี่ย อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยนะขึ้นอย่างเดียวเลยนะเฮ้ย หรือว่า เนี่ยเรามาดูกันได้เลยนะครับ banpu มาดูในกระดาน TFEX ก่อน วันที่1นะครับผม อันนี้มัน เริ่มเดือนกรกฎานะครับผมวันที่1นะครับ คือสะสมเนี่ยก็เหมือนจะบางลงบางวันก็มีอยู่ 39,600 หุ้นเอง จากที่วันที่28เนี่ย short มาตั้ง10ล้านกว่าหุ้นนะครับ แล้วก็มาหนักวันพฤหัสวันที่11เนี่ยอีก7ล้านกว่าหุ้นแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับผม ถ้าเทียบกับแถวๆกลางเดือนมิถุนาแถวๆวันที่14เนี่ย ยอดสะสมอยู่ที่38ล้านหุ้นนะครับ มาจบอยู่วันที่11เนี่ยอยู่ที่28ล้านหุ้นก็หายไปประมาณสัก10ล้านกว่าหุ้นเนาะแต่มันก็เพิ่มขึ้นนะถ้าเทียบกับ ช่วงปลายเดือนมิถุนาเนี่ยมันมีบางช่วงที่แบบเหลือแค่23ล้านกว่าหุ้น แต่ก็เหมือนขยับขึ้น แต่หุ้นมันขึ้นเพราะว่าอะไรนี่เนี่ยมาดูตรงนี้เนี่ย NVDR เนี่ยนะครับ ยอดสะสมในกระดานเท่าไหร่20ล้านกว่าใช่ไหมแต่เนี่ย แถวแถววันที่20มิถุนาเนี่ย NVDR เนี่ยยอด short สะสมที่255ล้านหุ้นอันนี้มันมีอิทธิพลมากกว่านะครับแล้วไทย NVDR เนี่ยถือสัดส่วนของถือหุ้นเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมของbanpuด้วยนะ ฉันหนักหน่วงมากถ้าเกิด เขาเปลี่ยนจาก short มาเป็น long ล่ะ อันนี้ขึ้นใจหายเลยนะจะบอกให้นะครับใครเก็บของไม่ทันนี่ตกรถนะเพื่อนๆ เรามาดูกันที่ NVDR นะครับผม NVDR ในกระดาน NVDR เนาะ เนี่ยเริ่มจากวันที่1กรกฎาคมมาเนี่ย short หลอมแหลมมากเลยนะเนี่ย500,000 500,000อันนี้มี2ล้านหน่อยอันนี้มีแสนเดียวก็มีนะครับผม มาหนักหน่อยก็วันที่11นี่แหละ short เพิ่มตั้ง2ล้านกว่า แต่ถามว่าเขาค้างไว้ไหมค้างไว้2ล้านกว่าเองเนี่ยเพราะว่ายอดวันที่10กรกฎาคมเนี่ยนะครับผม ยอดสะสมมันที่166ล้านนะครับผมมันก็เพิ่มขึ้นมา168ล้านก็ประมาณ เกือบ2ล้าน2ล้านนะครับ นะ หลังจากที่เขา short เนี่ย ที่11ล้าน14ล้านอย่างเงี้ย20ล้านกว่าหุ้นอย่างเงี้ยวันเดียวเนี่ยนะครับผมแล้วมีสะสมตั้ง254ล้านเนี่ยนะครับผมก็ถือว่าน้อยลงเยอะนะ254ล้านเนี่ย160กับ168ล้านวันที่11เนี่ยหายไปเยอะนะเพื่อนๆหายไปเกือบ 100กว่าล้านหุ้นนะเกือบๆนะประมาณ 80-90 ล้านหุ้นได้เลยนะครับผม เนี่ยคือเหตุผลที่banpuเนี่ย ราคามันวิ่งขึ้นนะครับ แต่ก็เสียวนะวันที่11เนี่ยวันที่11นี่คือวันพฤหัส วันศุกร์เนี่ย ตัวเลขมันยังไม่ออกผมเลยเก็บไม่ได้นะเพราะผมอัดคลิปเนี่ยวันศุกร์ แล้วตัวเลขมันยังไม่ออกนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือยอด short sell ในกระดาน NVDR เนี่ย มันลดลงอย่างมีนัยยะ จากจุด peak ของเขาเนี่ย255 ล้านเนี่ยในวันที่20 มิถุนายนเนี่ยมาถึงตอนนี้เหลือแค่168 ล้านนะครับเพื่อนๆถ้าอาทิตย์หน้าเขายัง cover short ต่อ บอกเลยว่าbanpuเนี่ยนะครับ มีให้เห็นนะมา test อีกครั้งหนึ่งเลยนะ 5.95 บาท นะครับ เนี่ยเส้นสีน้ำเงินสีเขียวเนี่ย เขามีโอกาสขึ้นมา test เลย นะครับสำหรับbanpuโอ้ รอคอยมานานนะครับผมนะ ก็คือเขาเริ่มมีการ cover short กันแล้วนะครับbanpuจับตาดีๆนะครับจับตาดีๆสำหรับ FC banpu นะครับ จับตาดีๆไว้เลยนะครับผมสำคัญมากนะฮะช่วงนี้อาทิตย์ที่แล้วผมก็ไม่ได้อัพคลิปเลยเพราะว่าติดภารกิจนะครับผมธุระมันยุ่งเหยิงมากก็เลยไม่มีเวลาจริงๆนะ มาอาทิตย์นี้ก็ชื่นใจนะครับผมเห็นแบบ sentiment ดีขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่อง short sell เนาะ สวยbanpuสวย มีอีกหนึ่งตัวนะครับคลิปนี้ก็คือ IVL เนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ IVL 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 เนี่ยคือกราฟของเขาเนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวดูทรงไปก่อนก็ดีเหมือนกันนะอย่าเพิ่งไปหึงไปอืออะไรกับมันเลย คือก่อนหน้าผมมองว่าเฮ้ยรอมันทำ last x wave ไหม sideway ออกข้างแล้วก็ลองมานั่งแกะใหม่ นะ อีกครั้งหนึ่งนะเขาอาจจะทำ pattern last x wave ก็ได้นะครับในอนาคต ก็คือต้องดูก่อนอะคือจ้องอย่างเดียวตอนนี้ ก็มี RSI เนี่ยทำ bullish divergence เบาๆนะครับตรงนี้เดี๋ยวไปไหนแล้วอะ ลูกศรหายไปไหนแล้วเนี่ยตรงนี้ นะ เบาๆ RSI เนี่ยยกโลเบาๆนะครับ แต่ผมก็มองว่ามันน่าจะไปได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่น่าจะไซด์เวย์ออกข้างสะสมราคาแถวนี้แหละ แนวรับให้ไว้ 19 บาท 70 ตังค์น่าจะตีพี่โบลงมา ตรงนี้หรือไม่ก็เทียบกับโลก่อนหน้า มันก็ยังหลุดอีกนะครับ คือตอนนี้คือแบบมันคนละเรื่องกันกับbanpuนะ เรามาดูปริมาณการ short เขาหน่อยคือต้องบอกว่า IVL เนี่ยผมมาเริ่มเก็บ วันที่1นะครับก็คือวันที่มันมีการประกาศ uptick กันแล้ว นะ มันเก็บช่วงระยะเวลาสั้นๆไม่เหมือนกับbanpu LH หรือ SHR นะครับผม แต่กระนั้นมันก็เห็นถึงความแตกต่างอยู่นะ ดูอย่างวันที่2นะครับผม IVL ในกระดาน TFEX นะ ยอดสะสมปริมาณการ short อยู่ที่10ล้านกว่าหุ้น มาปัจจุบัน9ล้านกว่าหุ้นนะครับ ก็ลดลงนะ วันพฤหัสเนี่ยนะครับ ส่วน NVDR นะครับผม ยอดสะสมเนี่ยวันที่1เนี่ย100ล้าน นะครับ มาถึงปัจจุบันนี้นะครับผม เหลืออยู่แค่95ล้าน มันก็น้อยลงแต่ถามว่าถ้าเทียบกับ HSR นะ คนละเรื่อง เทียบกับbanpuนี่คนละเรื่องอันนี้แบบยังหนืดๆอยู่แต่ผมก็ไม่ได้เทียบกับเดือนมิถุนาเลยนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา สถิติเดือนมิถุนามาเทียบให้ด้วยสำหรับ IVL วันนี้กลัวว่ามันจะดึกเกินไปผมก็เลยเอาแค่นี้แหละนะครับผม <laughs> นะเพราะฉะนั้นนะครับผมถามว่า มันโอเคไหมมันก็ไปในทิศทางที่ดีอยู่เพราะอย่างน้อยๆเขาก็มีการ cover short กลับคืนขึ้นมาบ้างนะครับผมนะ นะครับปริมาณการ short เนี่ย มันก็สเปะสปะอยู่แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยอย่างวันนี้เนี่ยวันที่10เนี่ย short มาล้านกว่าหุ้น นะครับ แต่เทียบปริมาณการ short เนี่ย มันก็สะสมอยู่นี่ตรงนี้โอเค <laughs> เข้าใจได้ short มาก็สะสมเลยนะจาก94ล้านก็เป็น95ล้าน short มาล้านกว่าหุ้นนะครับผม แล้วอย่างวันที่11เนี่ย short มา 400,000 กว่าหุ้น แต่คุณพระ ถ้าเทียบกับวันที่10เนี่ย95ล้าน8แสนเนี่ยมันเหลือมาแค่95ล้าน1แสนแสดงว่ามันมีการ cover คืนนะวันพฤหัสนะครับ ก็หวังว่าอาทิตย์หน้าถ้า IVL เนี่ยใน NVDR เนี่ยนะครับผมมีการ cover คืนเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมราคาของ IVL เนี่ย นะ ราคา ivl เนี่ย ก็น่าจะขึ้นมาวัดเส้น EMA 75 ได้ แล้วก็ขึ้นเข้ามาในกรอบสะสมราคาบริเวณ 23 บาท ได้อีกครั้ง 23 บาท 23 บาท 50 ตังค์เนี่ยได้อีกครั้ง เห็นไหม แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ เห็นกรอบสีแดงนี่ไหม ivl เนี่ย คือเขาไซเวย์ออกข้างตรงนี้นานมาก ถามว่ามีคนสะสมราคาตรงนี้เยอะไหม ต้องบอกว่าเยอะ แต่ถ้ามันหลุดลงมาเนี่ยนะครับผม แล้วมันจะกลับขึ้นไปต้องบอกเลยว่ากรอบนี้ 23 บาท 23 บาท 50 กรอบล่างเนี่ย แล้วก็กรอบบนแถวๆ25 บาท 50 เนี่ย ผ่านยาก นะเพื่อนๆ เส้น EMA 200 ก็กำลังไหลลงมา support นะครับ แต่ถ้าเกิดผ่านขึ้นมาได้เนี่ย เขาจะยืนอยู่บนเส้น EMA 200 สำหรับ ivl นะครับ แล้วก็ผ่านแนวต้านที่มีนัยยะสำคัญเนี่ย กรอบสีแดงเนี่ยขึ้นไปได้เนี่ยนะครับผม เวลาหลุดก็หลุดยากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอ volume นะครับสำหรับ ivl รอปัจจัยพื้นฐานเข้ามาสนับสนุนเขา เราก็มาสืบตรงปริมาณการ short ได้อีกทางหนึ่งนะครับผม ถ้าอาทิตย์หน้าเนี่ยจาก 95 ล้านเนี่ยเหลืออยู่ 80 กว่าล้าน เหลืออยู่ 70 กว่าล้าน อ่ะ สัญญาณดีมันเริ่มกลับมาแล้วนะเพื่อนๆสำหรับ ivl ก็สังเกตตรงนี้ได้ด้วยนะครับ อ่ะก็หวังว่าน่าจะกลับตัวได้สักทีนะครับ ivl โหกลับขึ้นไปกรอบ 23 บาทนะ 23 บาท 50 เนี่ย แล้วก็อยู่ในกรอบ 25 บาท 50 ตังค์เป็นกรอบบนเนี่ย ขึ้นมาให้ได้สักก่อน แล้วเราค่อยมา หาจังหวะเข้ากันอีกทีหนึ่งดีกว่า ตอนนี้ปล่อยเขาก่อนนะครับ มันยังเป็นขาลงอยู่ มันมีหุ้นอื่นอีกเยอะนะช่วงนี้เนี่ย ที่แบบตั้งลำแล้วพร้อมจะไปเนี่ยนะครับผม อย่าง KCE อย่าง HANA อย่าง Delta เนี่ย คือ ถ้าใครได้ดูคลิปผมเนี่ย สัก 3-4 อาทิตย์ก่อนนะครับผม ต้องบอกว่าทำกำไรกันได้เลยนะเนี่ย EP นี้อาทิตย์นี้ผมก็อัพนะ เพื่อนๆไปดูได้นะครับ EP ที่ 539 เนี่ย กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เซ็ตนี้เนี่ย ผมอัพมาต่อเนื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ผมแกะแล้วผมเฮ้ย มันอยู่ในโซนสะสมราคาเนี่ย มาสักพักแล้วนะ จบ pattern RSI ทำ bullish divergence แล้วนะ เนี่ย เดี๋ยวมันกำลังจะไปแล้วนะ มันสวยแล้วนะ นะครับ เข้าไปชมได้ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมก็จะอัพอีกทีหนึ่งว่าหุ้นกำลังจะกลับตัวเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับผม แต่ยังไม่ใช่สำหรับ ivl เนาะ ต้องรออีกสักหน่อยก่อนนะครับ โอเค ก็ จบนะครับผมสำหรับ EP ที่ 541 นะครับสำหรับbanpuแล้วก็ ivl เดี๋ยวกลับมาอัปเดตต่อนะครับผมก็เพื่อนๆก็ทยอยขอหุ้นกันเข้ามาได้นะครับผมก็จะพยายาม manage เวลาของผมเนี่ยแล้วก็มา แกะ มาทำแนวรับแนวต้านนะครับแกะ pattern ให้เพื่อนๆเท่าที่ผมจะทำได้ละกันนะครับก็ขอมาไว้นะครับไม่ได้เสียหายอะไรถ้าผมตอบเป็นคอมเมนต์ได้ผมก็จะตอบเนาะถ้าเกิดผมมีเวลาผมจะมาทำคลิปให้นะครับ โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น2ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผมก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่แบบได้กำไรแล้วนะครับผมกด Super Thanks ได้นะเพื่อนๆนะมาเลี้ยง กาแฟมาเลี้ยงมาม่ากันได้นะครับผม คือ ไม่ต้องเยอะ40 บาท50 บาท60 บาทได้หมดเลยนะมันก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการขับเคลื่อนนะครับผม ในการทำคลิปนะ โอเค สุดท้ายได้สุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ